All your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the.
สวัสดีครับกับผมตัวแทนจาก Freedom Thailand นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีความยินดีที่จะบอกว่าทางเราเนี่ยมีระบบ Auto Release อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผม Auto Release เนี่ยก็คือเป็นระบบที่เราจะทำการปล่อยการเคลมจากเว็บ Position Music นะครับผม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเวลาหลายๆคนเนี่ยที่ใช้ Position Music ปุ๊บ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการเคลมทำให้ก่อไม่เกิดรายได้ขึ้นมานะครับผม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้ทำระบบตรงนี้ขึ้นมาเป็นระบบอัตโนมัติ พอเมื่อคุณ dispute หรือทำการโต้แย้งปุ๊บคุณก็จะได้รับการปล่อยโดยอัตโนมัติทันที สามารถสร้างรายได้ได้ทันทีนะครับผม โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการปล่อยนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็มีเรื่องแค่นี้ที่อยากจะมาพูดคุยนะครับผม และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Freedom Thailand เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ